ถ้าผมเป็นสื่อใหญ่ แล้วผมเรียก เฮ้ย มึงไปเรียกแทนไทมาสิ แล้วแทนไทมาไอ้ห่ามึงทำอย่างนี้ได้ยังไงอย่างนั้นอย่างนี้เฮ้ยมันเป็นหน้าที่สื่อตั้งแต่เมื่อไหร่ มันเป็นหน้าที่สื่อตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าสื่อเรียกให้นายตำรวจเรียกนายแทนไทมาหาที่ออฟฟิศแล้วมาด่า เอาคุณต้องฟังเหตุผล มันต่างกับผม ผมรับมา ก็บอกว่าผมถึงแม้ไม่มีหลักฐาน ไม่มีใครอยู่ในเหตุการณ์สักคนไอ้ทนายตั้มไอ้หัวล้านอัจฉริยะ หรือใครต่อใครไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์สักคนเป็นพยานบอกเล่าทั้งนั้น แต่ผมรับ เหตุที่ผมรับเพราะอะไรก็ผมรับมาผมรับจริงๆอ่ะก็เอามาให้ผมให้ผมไปทำบุญผมก็ไปทำจริงๆ ก็นี่ไง ที่ละ3 ล้าน แต่ไอ้คนบางคนเนี่ยเป็นสื่อ แล้วมึงเรียกเข้ามาทำไมอ๋อเรียกมาด่าเอ้า แล้วนายพลคนนี้ คุณอยากรู้ไหมว่าใคร เป็นนายพลตำรวจเอกชอช้าง คนสนิทเขาเอง คนสนิทนายสนธิลิ้มทองกุล นายสนธิเรียกให้นายพลชอช้าง ไปเอาตัวแทนไทมาพบ ขอโทษทีนะ ถ้าใครเชื่อก็เมากัญชาเต็มทนแล้ว เรียกมาพบเพราะอะไรเรียกมาด่า เรียกมาด่า แต่ผมว่าไม่ใช่มันเรียกมาเคลียร์มากกว่า ไอ้นี่สิ ดังนั้นผมเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบ การเป็นสื่อเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่อาวุโสอยู่ที่เล็กอยู่น้อยแต่เป็นเฒ่าสารพัดพิษแบบนี้มันอันตราย มันอันตราย ที่ดินผมไปเปรียบเทียบกับที่ดินเขากระโดงมันคนละเรื่อง เขากระโดงที่หลวง ถ้าผม จะพูดคำว่าให้กับพูดคำว่าบริจาค มันต่างกันและถ้าผมทำผมจำเป็นต้องทำด้วยเหรือว่าเป็นที่เปล่าๆแล้วทิ้งเป็นสวนอย่างนี้ผมอาจจะไปสร้างตึกข้างหน้าเป็นสวนก็ได้เพราะมันเป็นที่ของผม แต่ประหลาด ว่านายสนธิจิ้มอยู่แต่เรื่องนี้จิ้มผมจิ้มผมจิ้มผมและใช้พฤติการแบบนี้โดยตลอดเป็นสื่อที่อันตราย ดังนั้นถ้าให้บุคคลอย่างนี้เนี่ยเป็นสื่อต่อไปเชิดหน้าชูตาพูดว่าตัวเองถูกต่อไปสื่ออย่างพวกคุณเนี่ยจะเสียหายผมจะบอกคุณให้ พฤติการง่ายๆที่ผมยกขึ้นมาซึ่งเขาพูดเองเมื่อเช้า ว่ายอมรับว่าเรียกนายแทนไทมาพบแล้วผมถามคำถามว่าเรียกมาพบทำไมอ๋อเรียกมาด่า ผมถามคุณเป็นหน้าที่ของสื่อเหรอที่เรียกพนันออนไลน์มาด่า มันใช่หรือเปล่าครับ คุณต้องกล้าที่จะเขียนความจริงนี่คือสังคมที่คุณต้องกล้าที่จะเขียนถ้าวันนี้คุณไม่เขียนไม่เป็นไรผมก็จะพูด ผมจะพูดว่าพฤติการของนายสนธิลิ้มทองกุลไว้ใจไม่ได้ การให้นายพลตำรวจเอกชอช้างพาพนันออนไลน์มาพบเพื่อมาด่ามันไม่ใช่ครับ เรียกมาพบเพื่อมาเคลียร์พอเคลียร์กันไม่รู้เรื่อง ไอ้แทนไทก็กลับไปแล้วไปฟ้อง เพราะว่ามันจิ้มอยู่ตลอดไอ้สนธิ ไอ้เท่ามันจิ้มตลอดพูดตลอด สำหรับผมผมจะเอาที่ไหนไปพูดได้ตลอดในเมื่อผมไม่มีหลักฐานผมเรียกมาเอ้าเฮ้ยมึงทำมาทำไมมึงไป ล่อสนธิแล้วฟ้องแล้วนี่คือความจริงทุกประการ ผมมาพูดเท็จไม่เป็นหรอก ผมยกตัวเองดีก็ไม่เป็นดังนั้นเงินวันนี้ ผมก็ขออนุญาตแล้วผมบอกผมจะมาทำพิธีและพิธีนี้เป็นพิธีจริง ไม่เป็นพิธี prop ให้คุณเป็นพิธีจริงเพราะคุณสังเกตได้ว่าตั้งแต่ผมพูด เปิดหน้าชกกัญชาอ้าวละก็มีไอ้ทนายเด็กวานซืน มาจะมาสอยผมแต่มันคนละรุ่น พฤติการคุณก็เห็นว่าคุณใช้ วิชาชีพความรู้ หน้าตาท่าทางออกสื่ออยู่บ่อยๆ คุณก็ไปทำข่าว เขาได้300,000เขาบอกเป็นค่าเสี่ยงภัย มันมีค่าเสี่ยงภัยที่ไหนครับในคำว่าทนายความ ก็คุณเรียกเขามาคุณมาแถลงข่าวเองคุณโดนฟ้องเองแล้วคุณจะไปเอาเงินคนอื่นเขาไปเสนออย่างนั้น ก็เรียกมาแถลงข่าวคุณก็มาพอแถลงข่าวมันได้เงินเร็วกว่าจะไปว่าความ กว่าจะจบ2 ปี 3 ปีไอ้นี่แถลงข่าวได้เงินเลย คุณต้องเข้าใจตรงนี้ และคุณต้องเข้าใจว่า เสร็จแล้วก็ไปโชว์ว่ารวยยังไง ขี่รถอะไรไป